โรงเรียนบ้านโคกเพร็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว จุดเริ่มต้นของการบริการให้การศึกษา แรกเริ่มในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2482 พัฒนาการศึกษาเพื่อประโยชน์แก่คนชายแดนอย่างไม่หยุดนิ่ง จากอดีตถึงปัจจุบัน และก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 8 กับการบริหารการศึกษาอย่างไม่หยุดนิ่ง ภายใต้การนำของนายสำเริง ขวดแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเพร็ก จำนวนบุคลากรทั้งหมด 26 คน ประกอบด้วยผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 19 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน จำนวนนักเรียน 363 คน อัตลักษณ์ ความรู้ดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ รักการออม โรงเรียนบ้านโคกเพร็ก ประกอบด้วยอาคาร 3 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง ห้องสมุด 1 หลัง บ้านพักครู 3 หลัง เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทั้งหมด 13 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านโคกเพร็ก เป็นสถานศึกษาทรงคุณค่า ได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารการจัดการ พัฒนาคุณค่าของงาน ปีการศึกษา 2556 ได้จัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองและปฐมนิเทศนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2556 ในวันที่ 22 พฤษภาคม เพื่อเป็นการประชุมและทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียน ทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ ส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาการศึกษา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองเป็นอย่างดี
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน
จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก ในวันที่ 31 พฤษภาคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนตระหนักและเห็นความสำคัญของโทษและภัยยาเสพติด ไม่สูบบุหรี่ มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
หามัน รางวัล
ระบบดูแลนักเรียน มอบจักรยานให้กับนักเรียน โดยการสนับสนุนจากครอบครัวพินโยพิทักษ์ และครอบครัวกงสกุล
โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
กิจกรรมวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2556 ในวันที่ 13 มิถุนายน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนรำลึกถึงครูอาจารย์ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคม
โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา
กองลูกเสือโรงเรียนบ้านโคกเพก เข้าแข่งขันการประกวดระเบียบแถวระดับจังหวัด ประจำปี 2556 ในวันที่ 25 มิถุนายน ณ สนามโรงเรียนสระแก้ว กองลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัด
รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรามันเลือกเกิดเองไม่ได้
เดินรณรงค์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ร่วมกับอำเภอตาพระยา ภายใต้คำขวัญ ยาเสพติดจะพินาศ คนไทยทั้งชาติต้องร่วมมือกัน คนไทยหัวใจสีขาว ในวันที่ 26 มิถุนายน โดยการนำของนายสรวงศ์เทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระแก้ว นายยุทธนานุชนาถ นายอำเภอตาพระยา และนายศักดิ์ชัยมณสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2
ใจสู้
ร่วมปลูกต้นไม้พื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติ กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์ป่า รอบเขตอุทยานแห่งชาติตาพระยา ในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกรักหวงแหน เห็นคุณค่าและความสำคัญของมรดกโลก
เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจ
จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ควบคุมป้องกันโรคไข้เลือดออก ครั้งที่ 1 ในวันที่ 10 กรกฎาคม ร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โดยคุณหมอสันติสุขลีศรีสุข จัดกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษา ประจำปี 2556 ในวันที่ 19 กรกฎาคม ณ วัดมะกอกบ้านโคกเพก จัดกิจกรรมวันภาษาไทย ในวันที่ 29 กรกฎาคม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีโอกาสแสดงออกด้านภาษาไทยอย่างถูกต้อง
โอกาสของผู้
กิจกรรมค่ายเยาวชนทางสายใหม่ ในวันที่ 31 กรกฎาคม ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ภาค 1 กองกำลังบูรพา เพื่อฝึกอบรมให้นักเรียนรู้ถึงโทษและภัยยาเสพติด ปลูกฝังคุณธรรมความดีให้กับนักเรียน
โอกาสของผู้กล้า
โรงเรียนบ้านโคกเพร็ก จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถทางวิชาการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาพจิตที่แจ่มใส และมีสุขภาพกายที่แข็งแรง มีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสร้างสรรค์
เรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร